สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับกระเป๋าคาดอกนะครับที่พี่อั้นเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้นะครับซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับเห็นมันลดราคาไม่ถึง100 บาทนะครับก็เลยลองเอามาซื้อนะครับลองดูว่าเป็นยังไงบ้างอย่างแรกเขาบอกกันนะครับว่า ของมันตามราคาครับกลิ่นแบบหนังแบบแรงมากนะครับอย่างแรกคือว่าใช้ไม่ได้แน่นอนพี่อั้นก็คงจะต้องไปตากแดดสักวันสองวันนะครับไปผึ่งลมก่อนนะครับเพื่อที่จะว่าอะไรครับกลิ่นมันหายนะครับอย่างแรกคือกลิ่นแรงนะครับก็ของทั่วๆไปนะครับมันก็กลิ่นแรงประมาณขนาดนี้จ้ะก็ของไม่เกิน100 บาทเนาะอย่าเอาอะไรกับเขามากเลยนะครับก็ต้องไปผึ่งแดดสัก ผึ่งแดดผึ่งลมสัก2 วันครับอ่ะคราวนี้เรามาดูครับในเรื่องฟังก์ชันอย่างอื่น ไอเนี่ยที่คาดเนี่ยถามว่าคาดได้ไหม อ่ะคาดได้นะจ๊ะแต่ว่า ผมบอกเลยจ้ะ เส้นเล็กมากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดนะครับ จะใส่ของนะก็อย่าใส่ของหนักนะครับนี่เป็นแบบธรรมดาอ่ะคราวนี้เรามาดูฟังก์ชันของมันบ้างมีอะไรบ้างอ่ะนี้มีแกะมาได้ปุ๊บแกะมาตรงนี้ข้างในก็จะเป็น ที่ใส่นะครับ ของชั้นที่หนึ่ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแกะมาสิซิปก็ไม่ค่อยดีอ่ะอะไรวะ รูดออกยากอ่ะเฮ้ย no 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 โอ้โห นะครับ เนี่ยรูดออกยากมากเลยอ่ะซิปอ่ะ นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเอาช่างมันเถอะนะครับเรามาดูจุดอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูอ่ะจุดที่สองนะครับนี่มีช่องตรงนี้นะครับจุดที่สาม อ่ะ ก็ใส่ของทั่วๆไปได้ครับนี่จ้านะ เห็นไหม ก็ คุณ <coughs> ภาพหนังก็ <coughs> เป็นเกรดธรรมดาครับมีช่องใส่นะครับช่องที่หนึ่งตรงนี้ ช่องที่สองตรงนี้ ช่องที่สามตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่จ้ามีช่องต่อนะครับจากอันใหญ่ครับมีความจริงมีสี่ช่องนะแต่ทำไมช่องใหญ่นี่มันซิปมันรูดออกยากจังวะ เนี่ยรูดเข้าเดียวได้รูดออกดูรูดออกแล้วให้ยาติดนะครับ ค่อยๆออกสิไว้ <laughs> เนี่ย ซื้อของถูกมากเกินไปบางทีมันก็ไม่ดีนะครับ เอ้ย ก็คือในอันใหญ่อะมันจะมีตรงนี้นะครับใส่ที่เพื่อนซื้อมาเพราะนี่จ้ามีช่องต่อ USB นะครับสามารถต่อ USB ได้แต่ว่ามันต้องช่องต่อจากอันใหญ่นะครับแต่ไออันใหญ่ที่อันเนี่ยดูสิ รูดยังไม่ออกเลยอ่ะ รูดแรงๆมันจะหักไปว่าเนี่ยของไม่ถึงร้อย อ่ะดังนั้นนะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเดี๋ยวพยายามรูดก่อน โอ้ยไม่ออกจริงนะเนี่ย อาจจะต้องไปซ่อมซิปนะครับ เนี่ยออกบ้างไม่ออกบ้างรูดเข้าได้รูดออกไม่ได้โอ้โห นะครับปกติอะไร ให้ดูนะจ๊ะคุณอย่าไปคิดนะครับว่ามันจะเทียบกับของราคาหลักพันได้นะครับอันนี้ปีไอกระแดงนะครับของแท้นะจ๊ะปีไอกระแดงของแท้หลักพันนะครับก็ซื้อตอนลดราคา 50% นะครับไม่ได้รวยอะไรมากหรอกเป็นเดี๋ยวเห็นมันลดราคา 50% นะครับก็เลยให้ซื้อมาคุณภาพของก็ตามราคาจ้า ของหลายพันด้วยนะเปียงกระแดงของแท้หลายพันเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าซื้อตอนลดปลายปีที่แล้วอ่ะนะครับได้มา 50% นะครับก็โอเค ของไม่ถึง100คุณภาพต่างกันเยอะนะจ๊ะดังนั้นใครอย่าไปเที่ยวของหลักพันนะครับ ไอเนี่ยแกะไม่ออกเลยถึงตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใช้เฉพาะไอ้ตรงข้างหน้าไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปซ่อมซิปเอานะครับ <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้เลยต้องซ่อมซิปไอ้นี่แล้วอ่ะดูดิเนี่ยไอ้ คุณดูเปลี่ยนกระแรง ใช้มาปีหนึ่งแล้ว เห็นไหม ไอ้นี่วันแรกแกะไม่ออก แต่ก็ตามราคาครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ดีนะใช้ได้ดีนะครับโอเคครับเพื่อขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ไว้ร้านให้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ลองไปคุยกับร้านดูนะครับก็ใส่เป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวได้นะครับ ใส่ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าอย่าลืมไปตากแดดก่อน2 วันนะจ๊ะ ให้กลิ่นมันออกไปหมดก่อนนะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อันนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า